วันนี้นะครับผมอยู่กับรถยนต์พลังงานทางเลือกชนิดต่างๆของ Toyota นะครับซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกแห่งอนาคตมีอะไรไปชมกันครับคันแรกนะครับรถกระบะพลังงานไฟฟ้า Hilux Revo BEV นะครับมีระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 300 กิโลเมตรนะครับใช้งานขนรับส่งผู้โดยสารเป็นหลักนะครับคันที่ 2 ครับ Toyota Hilux FCEV นะครับเป็นรถยนต์พลังงานผสมผสานนะครับสามารถวิ่งได้ด้วยระยะทาง 600 กิโลเมตรนะครับใช้งานในรูปแบบของขนส่งโลจิสติกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Toyota Hilux Diesel Hybrid นะครับเป็นพลังงานผสมผสานอีกเช่นเดียวกันครับวิ่งได้ด้วยระยะทางมากกว่า 1,200 กิโลเมตรนะครับถูกใช้ในกลุ่มของ private use นะครับหรือว่าใช้งานทั่วไป นอกจากนั้นนะครับยังมีอีกหนึ่งรุ่นนั่นคือเจ้า Toyota Prius Hybrid คันนี้กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับอยู่ในกลุ่มของรถยนต์นั่งนะครับวิ่งได้ด้วยระยะทางมากกว่า 1,000 กิโลเมตรซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้โครงการของ Multi Pathway Toyota ซึ่งจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ